ดูต่อครับผม มาดูเจ้าบีนะครับ จะมาดันดินตรงนี้นะครับ ให้ได้ดูกันแบบหลายๆงานนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับ เจ้าบี21คันนี้นะครับ มี FC สนใจนะครับอยากได้รถตัวนี้เยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูประสิทธิภาพนะครับ ความแรง การทำงานนะครับ รถตัวเล็กขนาดนี้นะครับ จะทำงานได้มีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับ ชมครับผม ดันมาแล้วดันมาแล้ว ดันมา นี่ดันแรงไม่ได้นะครับเพราะว่าพื้นยังไม่เสมอนะครับ อาจจะทำให้รถกระชอกรถเด้ง มา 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 โอ้โห ครับให้ดูเนื้องานแบบหลายๆเนื้องานนะครับ จะได้ไม่ซ้ำกัน ลงกันเลี้ยวนะครับ สุดยอดเลย สำหรับเจ้าบี21คันนี้ ดินครับ ดิน ข้างล่างก็ดินจะเหนียวๆอยู่นะครับแต่ข้างบนก็รู้สึกว่าจะร่วนดีอยู่แตกดีอยู่นะครับหลังจากที่ฝนตกใส่นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเอาเอา เอาดูเอา เอา โอ้โห เอา แม่ ให้ได้ดูกันในแบบหลักๆนะหลายๆงานนะครับ ว่าให้ดูแบบหน้างานเดียวซ้ำๆกันก็ไม่ได้นะครับ จะได้มีข้อเปรียบเทียบนะครับ มีทั้งดินเหนืดดินแห้ง ปรับที่ที่ไม่เสมออย่างนี้นะครับ ทางลำมาแล้ว ดันนะครับ โอ้ ไม่ได้หยับเท่าไหร่เลยครับโอ้ ดินข้างบนนะเป็นดินเหนียวนะครับแต่ถ้าโดนแดดสัก 2-3 แดดดินตอนนี้จะ ร่วนเลยครับร่วนซุยเลย แต่ถ้าโดนน้ำนะครับ ฝนตกใหม่ๆเนี่ยเรียบร้อยครับลงไม่ได้ครับลื่น เหนียวมาก ต้องอาศัยจังหวะนี้แหละครับในการมาปรับที่นะครับให้มันเรียบนะครับว่าตรงนี้จะทำถนนเข้านะครับตรงนี้ ถนนเข้าเป็นประตูเข้า ครับ มาแล้ว ใกล้ๆครับ โอ้โห นี่กำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ นี่ ให้ดูแบบหลายๆมุมมองครับ FC วันนี้ก็ไม่ถือว่ากับงานหนักเท่าไหร่ครับถือว่างานเบาอยู่ เจ้า21คันนี้นะครับ เป็นดินปรับพื้นที่นะครับ เรียบ ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อครับปรับเข้าครับ ภาพบรรยายไปเลยครับ FC ประสิทธิภาพ การทำงาน จะคล่องตัวนะครับเข้าพื้นที่แคบนะครับตัวนี้ครับดันดินนะครับตามในเมือง ที่ไหนที่ยังอัดพื้นเทพื้นนะครับตัวนี้นะครับโอ้เหมาะอยู่นะครับ ในการเข้าไปทำงานในพื้นที่แคบนะครับ ถือว่าโอเคเลย ขอบคุณสำหรับ FC นะครับท่านใดที่ กดติดตามให้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆให้ท่านได้ ร่ำๆรวยๆนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ในที่เข้ามาดูแล้วที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังแรงใจ ทางช่องให้ได้ผลิตคลิปถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูกันนะครับ คลิปแบบบ้านๆนะครับ ก็แฝงด้วยเนื้อหาสาระอยู่นะครับ นี่ ทำไปเรื่อยนะครับ ตรงไหนเป็นหลุม พื้นที่ที่ไม่เสมอกัน เสียงนี่แน่นดีมากเลยนะครับเจ้าบีนี่ ตามที่เราไปดูเนื้องานหลายๆเนื้องานมานะครับทั้งว่าจะเป็นฝังปุ๋ย อะไรงานทงงานไถอะไรโอ้ คือว่าการทำงานโอเคนะครับสำหรับคูโบต้าตัวเล็กตัวนี้นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดจริงๆอ่ะ มากๆอ่ะรถเจ้าบี อ๋อ เลือกใช้รถไถรุ่นไหนนะครับตัวไหนนะครับก็แล้วก็ ดูที่หน้างานของเรานะครับว่างานของเรามันเหมาะ ผมจะใช้ในแบบไหนนะครับแบบหนักแบบเบานะครับ ที่สำคัญก็ต้องคำนวณ ว่าเราจะ ควรต้องการใช้รุ่นไหนนะครับมันจะสมดุลกับรายรับรายจ่ายของเราไหม จะสัมพันธ์กันไหมนะครับ ดับเลยโอ้ เสียเลยเสียเลย เอาไหมเอาไหมเอาเดินครับโอ้ ยังไปได้ยังไปได้ เดี๋ยวนี้ปิดจังหวะไปนิดครับ นี่แหละครับความคล่องตัวของเขานะครับเจ้าบี ตันนะครับนี่ตรงนี้ดินเหนืดนะครับดินข้างล่างจะเหนียวนะครับดินเหนียวอยู่ ข้างบนจะล้วนแล้วเพราะว่าโดนฝนนะครับ โดนฝนโดนแดด ต้องเก็บไล่ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับตามต่อในคลิปต่อไป